สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนำกันละกันครับผม สำหรับมื้อนี้ อยู่กับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้ว เช่นเคยกันละกันพี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ มาชมครับทางด้านเยียซิ่งครับพี่น้องครับ เยียครับ เยียซิ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ อาบแดดก่อนครับพี่น้องครับ อาบแดดก่อน อาบแดดส่องเช้าๆ พี่น้องครับผม มาเบิ่งครับ ความสวยความงามกันพี่น้องครับ เยียน้อยอีกแล้วพี่น้องครับ <laughs> มีแต่เยียน้อยๆ พี่น้องเอ้ย เป็นหยังเป็นเยียคือตั้งน้อยนำครับ ขึ้นชื่อว่าเยียนี่น้อยคักน้อยแน่พี่น้อง <laughs> เบิ่งความสวยความงามกันพี่น้องครับผม หน้าตาครับ หน้าตา สวยงามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ นะครับ ซูมให้เบิ่งครับ ขาแข้งต่อครับ ต่อพวงงามครับพี่น้องครับ หางสั้นจึงดึงอยู่ครับพี่น้องครับ เบิ่งกันพี่น้องครับ เจ้าเยียครับ ดูครับ หน้าตาครับ หงอนสั้นดีครับ หงอนสั้น หางสั้น ตอนร้อยบ่ใหญ่พี่น้องครับ ร้อยบ่ใหญ่ ร้อยเล็กพริกขี้หนูครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งก็สวยงามครับ มาใกล้ๆ กันพี่น้อง อาบแดดครับพี่น้อง ตัวนี้ แดดกำลังดี สองวันฝนตกพายุเข้าพี่น้องครับ ก็เลยเอาออกมาอาบแดดจักหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ ขาแข้งต่อ ต่องามแฮงพี่น้องครับ เยี่ย ช่วยลูก ขันช่วยลูก ฝากพี่น้องนำกันแล้วกันครับ ฝากติดตามหนุ่มหมอลำซิ่งครับ ขอลาเพียงเท่านี้กันแล้วกันครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม